เรื่องดีๆ ปีละครั้ง สำนักงานจัดหางานจังหวัดสมุทรสาคร ขอเชิญประชาชนทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรม สัปดาห์ให้บริการประชาชน ระหว่างวันที่ 1-7 เมษายน 2568 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.เนื่องในวันข้าราชการพลเรือน กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย รับขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนกรณีว่างงานและรายงานตัว แนะแนวอาชีพ บริการข้อมูลข่าวสารตลาดแรงงาน ให้คำแนะนำ ปรึกษาการไปทำงานต่างประเทศอย่างถูกต้อง ให้คำแนะนำ ปรึกษาการทำงานของคนต่างด้าว และที่พิเศษสุดๆ ในวันที่ 1 เมษายน 2568 พบกับกิจกรรม รับสมัครงานจากนายจ้าง สถานประกอบการ ได้แก่ บริษัทยูนิคอร์ด จำกัด มหาชน บริษัทดูโฮม จำกัด มหาชน บริษัทพลังผัก จำกัด และบริษัทสุรีอินเตอร์ฟู้ด จำกัด รวมไปถึงพบกับกิจกรรมของหน่วยงานร่วมกระทรวงแรงงาน โดยเปิดให้บริการคลินิกแรงงาน ประกอบไปด้วย สำนักงานแรงงานจังหวัดสมุทรสาคร ให้บริการลงทะเบียนแอปพลิเคชันแรงงานอิสระ และจัดแสดงผลงานการฝึกอาชีพ สำนักงานประกันสังคม จังหวัดสมุทรสาคร ประชาสัมพันธ์สิทธิประโยชน์ต่างๆ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสาคร ให้บริการรับคำร้อง และให้คำปรึกษาด้านกฎหมายแรงงาน สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 27 สมุทรสาคร ให้บริการถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ พิเศษไปกว่านั้น ผู้ใช้บริการ 100 รายแรก มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลพิเศษด้วยจ้า โดยจับรายชื่อผู้โชคดีในวันที่ 8 เมษายน 2568 และประกาศรายชื่อผ่านทาง Facebook สำนักงานจัดหางานจังหวัดสมุทรสาคร สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดสมุทรสาคร โทร 034 836 223-5 หรือ 034 469 306 อย่าพลาดโอกาสดีๆกันนะจ๊ะ